ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ค่ะเป็นผ้าราคาหกร้อยบาทนะคะ <coughs> ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่ขาดนะคะไม่มีตำหนินะคะหกร้อยบาทค่ะมือสองแก้วเก่าต้นตำรับมือสองนะคะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะรหัสสิบนะคะ ค่ะผ้ามือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะตรงนี้ก็ มีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นผ้าผุผ้าเปื่อยค่ะ ผ้าเนื้อผ้าดีเกรดดีค่ะค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรหัสสามนะคะหกร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ รอยขูดรอยเขียนก็เป็นค่ะท่านพับเอาไว้ค่ะท่านบอกว่ามดค่ะมดเข้าไปค่ะมดเข้าไปทำรังก็กัดนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะฟันมดแขวมดมันบ่ใหญ่ปานไหนดอกค่ะแขวมดค่ะฟันของมดค่ะน้อยๆค่ะรูน้อยๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมือสองแก้วเก่าต้นตำรับมือสองค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้ามือสองนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะนี่ก็ผืนค่ะเป็นผืนไม่ค่อย ความยาวเมตรแปดสิบค่ะค่ะมือสองค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะเป็น ค่ะลายค่ะเขาเรียกว่าลายขั้นค่ะมีขั้นนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ มือสองนะคะ ค่ะผืนนี้พันผ้าหางกระรอกค่ะ หางกระรอกราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะคลิปนี้หกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าลายหางกระรอกค่ะ ค่ะเอาไปตัดกางเกงสวยๆค่ะ คุณแม่เห็นเขาตัดกางเกงขาตรงค่ะ ผ้าหางกระรอกนี่ค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีม่วงไอ้ค่ะ ม่วงชมพูนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ สีม่วงชมพูค่ะ ค่ะผืนนี้หกร้อยบาทนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืน ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนเม็ดแปดสิบนะคะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เป็นคนตัวตัวเล็กค่ะ ใส่เสื้อเบอร์ แอล ค่ะ ค่ะ คนพอกลางๆนี่แหละค่ะ รุ่นคุณแม่นี่แหละเจ้าของผ้าค่ะ สภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ เป็นมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้ามือสองค่ะ คุณแม่ขายผ้ามือสองวันนี้ค่ะ ผ้าใหม่ผ้ามือสองสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้ามือสองนะคะ วันนี้คุณแม่ขายผ้ามือสองนะคะ ค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ คนเฒ่าคนแก่ค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ตัดเสื้อก็สวยค่ะ เป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะ นุ่งสดก็สวยนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ท่านจะไปตัดกางเกงขาตรงก็สวยนะคะ ค่ะตัดเสื้อก็งามค่ะหกร้อยบาทค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้าหกร้อยบาทค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ
我是这样有没有问？有。
ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ยังอยู่ในสภาพใหม่อยู่นะคะ ผ้ามือค่ะ ค่ะผืนนี้ค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เอามาปรับน้ำยาผ้านุ่มนะคะ ค่ะมาแช่น้ำยาผ้านุ่มอีกค่ะ รหัสสิบหกนะคะ ค่ะที่ค่ะมันนิ่มเนี่ยค่ะ คือแม่แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ เจ้าเก่านะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะ เดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ มันมีตำหนินะคะ ค่ะมีตำหนิค่ะเป็นรูค่ะ แต่ว่าผ้าผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะนี่รูค่ะ ค่ะรูหนึ่งนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่ มีรูค่ะ เป็น เป็นหนูค่ะ หนูแท้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทไอ้ห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าตรงไหนมีตำหนิคุณแม่ก็ลดราคาลงไปนะคะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่อยู่ค่ะ ค่ะ ที่ว่าขาดคือรอยหนูค่ะ หนูแท้ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ